วันนี้นำทีมมาเอง เอา
โอ้ มาแล้
เอาละเว้ยคู่นี้ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานด้วยก่อนนะคู่นี้เมื่อเรือดีจากอำเภอโพนพิสัยเจอกับเรืออำเภอเมืองบึงกาฬเอาด้วยใครหมดใครอยู่กันไปล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงนั่นคือเรือหงส์คำปลิวหงส์คำปลิวเจอกับอาชาอีสานขุนหาญ98ล่องน้ำน้ำเงินเปิดไปผายแรงแซงมาแล้
ว
เอาละไว้ขุนหาญ98เรือดีจากจังหวัดบึงกาฬอิทธิฤทธิ์หลวงพ่อใหญ่แหล่งน้ำใสหนองกุดทิงสุดใจยิ่งแข็งระยาวหาดทรายยาวเป็นสง่าหน้าทัศนะแก่งอาหองงามน้ำโขงที่บึงกาฬสุขสำราญที่ได้ยนเจอกับเรือดีไม่ธรรมดาครับจากเมืองวีและกับปากพ่อหลวงพ่อพระใสสะพานไทยแล้วครับในนามของหงส์คำปลิวจากอำเภอโพนพิสัยโพนพิสัยเริ่มพักไปขึ้นมาแล้ว
ว เอาละเว้ยเรือดีอำเภอโพนพิสัยบ้านถิ่นดุงโดยเสียตีส่งก็ประกวดในนามเรือดีหงเอ้ยหงกับปิวเจอกับเรือดีอาชาอีสานขุนหาญ98โดยจ่าแจ็คเทวดาก็กดใบพายแรงสลับพายหัวเรือค่อยๆค่อยเที่ยวเลยอาศัยเอาละเว้ย
เอาละไว้ประมาณอีก50 เมตรสุดท้ายคุณหารรัศมีไปดูที่ว่าหงส์คำปลิวจะได้ไหลไปแล้วก็ปล่อยไหลเรือเข้าเส้นชัย
แม่ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองทีมอีกสักครั้งครับ
ครับผมก็ ทางคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินเรือในร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงิน พยัคฆ์ฟ้าอาชาอีสานขุนหาญ98เป็นฝ่ายชนะครับ